เอ้า เทมาดิครับน้องๆ โอ้ยวาย ก็ตัวไหนก็ได้อะครับ เอ้ย คูณสี่ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้อยู่กันที่เกมบาหลีอีกแล้วนะคะอ่ะ ติดใจกันนิดหน่อยคือตัวเกมน่ารักมากเลยอ่ะ เออ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นบาหลีนะคะ อ่ะ อ่ะ free spin อ้าวอ้าวอ้าวไปลุ้นกันนะคะ มาหรือเปล่า ไม่มาว่ะ โอเคนะคะ เกมตัวนี้สามารถซื้อ free spin ได้นะทุกคนนะ ฟรีเกมขั้นต่ำอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราขอลองหมุนกันไปเรื่อยๆก่อนละกันนะคะ เออ ก่อนที่จะไปซื้อ free spin ให้ทุกคนดูกันนะ ใครที่เข้ามาดูอยู่นะคะ ถ้าอยากจะดูเกมอะไรหรือว่าอยากจะดู free spin เท่าไหร่นะคะ เมนเข้ามาบอกกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะจัดให้ทุกคนแน่นอนนะ เฮ้ยอะ ตัวคูณนะคะ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะ ต่อปะล่ะ ไปต่อนะคะ เอ้า เทมาดิครับน้องๆ โอ้ยวาย ก็ตัวไหนก็ได้อะครับ เอ้ย คูณสี่ไปอีกหนึ่งใบมาแล้ว สามสิบสี่บาทนะคะ ไป น่ารักมากนะคะ ตัวเกมคือดี ไปดีกว่า ไปดู free spin กันดีกว่านะคะ เลือกปรับ bet ได้นะ เท่าไหร่ดี อ่ารอบนี้ขอจัดกันที่ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ ไปดูความปังของมันนะคะ รอบนี้จะรอดหรือว่า เอ้ย เอ้ย สี่รอบ สี่ใบ ได้ตั๋วมาสี่อันนะคะ จัดไปกันค่ะ สิบ free spin เอาจริงว่า bet คือกำลังดีมากนะ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเท่านั้นเองอะ ไปกันต่อนะคะ อ้าว อ้าว คูณห้า โอ้โห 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 รางวัลก้อนโตมาจ้ะ ร้อยสามสิบหกบาท อ่ะเหลืออีกสี่รอบ เอ้ย โอ้โห มะพร้าว ว้าย อ่าฮะ อีก ได้ต่อ โอ้โห อีกรอบสุดท้าย ว้า อ่ะได้กันมาสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะคะ เกมตัวนี้นะคะ ใครนะสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะ ถ้าเป็นสาย พี จี นะ มาลองเล่นดูได้เลยนะคะ ขั้นต่ำก็อยู่ที่หนึ่งบาททุกเกมนะคะ ทุกคนนะ ฟรีสปิน เล่นง่ายมากนะคะ ใครที่มาใหม่อ่ะ เล่นไม่เป็นนะคะ ทักเข้าไปสอบถามแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ นะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละกันนะ ทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า